เริ่ม หนึ่งสองสามปึ๊บสิบวินาทีนะครับสิบเก้า
แปดเจ็ดหกห้า
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาอ่านี่คือรูปนี้นะครับโอเคอ่าคนต่อมาครับสามวินาทีหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะสิบ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
หนึ่งหมดเวลาอ่ะรูปนี้นะ อ่ะเอ็นประมาณนี้นะอ่ะสิบวินาทีหนึ่งสองสามอ่ะสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาโอเค
ตื่นแล้วตื่นแล้วล่ะ
ทุกคนดู ดูนะครับดูดู อ่ะเอาเฮ้ย สามวินาทีหนึ่งสองสามปึ๊บหนึ่งสองสาม สิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสองหนึ่งหมดเวลา ดูนะครับดูดูดูอ่ะ อันนี้นะ สิบวินาทีในการตอบอ่ะสองพยางค์สติ
ปีกปีก
สาม
ยังใช่สร้างมาได้อีกเลย สามปีกันเนี่ย ใช่
เป๊ะ
ยัง
ใกล้
เกือบ โอ้ยรู้บ้านไหนนี่
เล็กกว่าไก่เล็กกว่าไก่
เล็กกว่าไก่ เออนกอะไร นกยางสองพยางค์สองพยางค์
น้อยน้อยมาดูกัน
เออถูกต้องนะครับนกแก้ว